สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม ของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่อ้อยได้มีโอกาสมาที่เขื่อนศรีนครินทร์อีกแล้วนะคะ เขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยสร้างขึ้นเสร็จสำเร็จเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สิบเก้าหรือยี่สิบนะคะจำไม่ได้นะคะ ตรงนี้อะค่ะ เขื่อนนี้เป็นเขื่อนแม่ค่ะ เป็นเขื่อนที่ใหญ่มากเลยนะในภูมิภาคของตะวันตกนะคะ พี่อ้อยได้มาตรงนี้พาเพื่อนมานะคะ มาจากสระบุรี เพื่อนๆมาเยี่ยมนะคะ รู้จักกันในเฟซในไลน์นะคะหลายหลายปีแล้วค่ะนะคะ เขาก็อยากจะมาเที่ยว เราก็เลยบอกว่ามาสิไม่เป็นไรมาเถอะนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะ ก็มีเวลาพากันไปเที่ยวเนี่ยค่ะกำลังถ่ายรูปกำลังเพลิดเพลินเจริญใจนะคะ อยู่กับทิวธรรมชาตินะคะ มาตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พากันเดินมา มาพอหอมปากหอมคอค่ะ ถ่ายตอนนี้นี่ค่ะ เพื่อนมาแท็กทีมของเขามานะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ย มาจากสระบุรีของอะไรนะ ทูอะไร
Top Up Tourist ค่ะ
Top Up Tourist นะคะ เดี๋ยว เข้ามากันเป็น tag team เลยค่ะนะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวค่ะ วันนี้มา relax
ที ทูอาร์ก็ได้ค่ะ
เปิดฝูง
ย่อๆค่ะ
ทีทู อาร์ ค่ะนะคะ <laughs> ใครนะอยู่ข้างหลังนั่นนะฮะโบกมือไว้ไว้จากน้อยจะไปชายแดน
วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวกับคุณแม่นะคะ
<laughs>
เป็นอะไรที่ happy มากๆเลย เป็นบรรยากาศที่เช้าๆมาสดชื่นมากๆ ตื่นขึ้นมาเราก็มาทานอาหารกันที่ เขาเรียกอะไรนะคะ
เนื้อก่อนถึงเขื่อน
ก่อนถึงเขื่อนนะคะอืมเป็นอะไรที่แบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
ชุมชน
ถ้ายังไงก็เชิญชวนให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ทิวทัศน์สวยมากๆเลยค่ะ
บรรยายต่อไป
ค่ะ
อือฮึ
โอ้เป็นอะไรที่แบบเราทำงานตรงนี้นะคะ เราได้กินได้เที่ยวแบบทำงานด้วย ได้เที่ยวด้วย เป็นอะไรที่ happy ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ เพราะชีวิตคนเรานั้นมันสั้น เรามาหาความสุขใส่ตัว เรามาทำงาน เรามาหาประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วเราก็มาเจอมิตรภาพใหม่ๆ วันนี้ตัวน้องปูเองก็มาเจอคุณแม่ คุณแม่ก็ใจดีมากอบอุ่นค่ะ แล้ววันนี้ก็จะนอนค้างกับคุณแม่อีกหนึ่งคืนนะคะ เป็นอะไรที่แบบ โอ้ยถึงเราจะเพิ่งจะรู้จักกันแต่รู้สึกว่าความรู้สึกของน้องปูเนี่ยเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ แล้วก็ เหมือนแบบ อยู่กับคุณแม่มาสัก ยี่สิบสามสิบปีค่ะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห อันเนี้ยมันมันมันบรรยายไม่ถูกค่ะ แต่สามารถที่จะใช้ความรู้สึกนั้น ส่งต่อให้คุณแม่ได้ ค่ะ เป็นอะไรที่แบบ หาหาได้ยากค่ะ เพราะทำงานตรงนี้แล้วได้มิตรภาพใหม่ๆ ได้เพื่อนใหม่ๆ มันเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โห สุดยอดค่ะ ถ้ายังไงท่านใดสนใจนะคะ ลองเข้ามาศึกษาข้อมูลอันนี้ดูนะคะว่า เป็นอะไรที่แบบทำได้ง่ายค่ะ ไม่ต้องขนของไม่ต้อง คือมันเป็นความจำเป็นประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ อาชีพอันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบ ไลฟ์สไตล์ค่ะ กินเที่ยวที่เดียวกันเลยค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ Top Up Tourist นะคะ ทำง่ายสั้นสบายและสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทักทีมงานของ Top Up Tourist นะคะ เป็นงานที่ว่า ขายทางดิจิตอลนะคะ ขายโดยที่ไม่มีสินค้าค่ะนะคะ ของ True True เนี่ยเขาจะมอบ เอ่อส่วนหนึ่งให้ Top Up Tourist เนี่ยนะ มาทำแผนการอันนี้นะคะ ช่วยให้คนที่จ่าย จ่าย Wi-Fi นะคะ ต่อเดือนต่อเดือนนะแพง แต่ตรงนี้อ่ะไม่แพงเลยค่ะ ใช้ทั้งปีแค่ สองพัน คิดดูเอา เดือนหนึ่งเราจ่ายนะ ประมาณสักหกร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเนี่ย อันนี้ไม่ต้องค่ะ อันนี้เคลื่อนที่ได้นะ เคลื่อนที่ได้ แค่ใส่รหัสเข้าไป Top Up Tourist เนี่ยเขาจะให้นะคะ ตรงนี้ต้องมีแผนการที่ว่าเราจะต้องอธิบายอีกมากมายเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ